ก็สวัสดีครับ มาเจอกันตอน ค่ำๆครับผม นี่ผม พามาเบิ่งหอยเชอรี่ครับ ว่ามันขึ้นไข่บ่ครับผม หอยเชอรี่ เป็นยังไงเนาะ เบิ่งว่านี่ขึ้นไข่บ่นี่ครับพวกหอยครับ นี่มัน มันจะจับ มันจะจับอยู่น้ำด้านข้างครับผม หอย นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันจะมักมากินตอนกลางคืนครับ กินตอนกลางคืนแล้วก็ผสมพันธุ์กันน้ำแล้วก็ อาจจะขึ้นวางไข่ นี่ครับ ขึ้นวางไข่ครับ มันตัวหนึ่งครับเห็นบ่ครับ อยู่น้ำด้านข้างก็มีครับผมเนี่ย น้ำด้านข้าง ผมว่าเบิ่ง ได้เห็นว่าหอยมันขึ้น ขึ้นไข่บ่ครับมื้อนี้ แบบ ตอนกลางคืนมันก็ขึ้นมาให้เบิ่งมันก็ขึ้นมาให้เห็นครับ นี่ ตอน กลางวันมันจะอยู่ข้างล่างมันน่าจะร้อนครับ อันนี้ครับตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่งตกแล้ว มันน่าจะขึ้นมาไข่แล้วครับ เห็นไหมครับ แต่มันตกลงไปเขา ไปกวนมันครับ น่าจะขึ้นมาไข่แล้วครับ นี่เป็นบ่อหอย เป็นบ่ออนุบาลครับผม นี่ครับหอยมันตกลงมา ตัวน้อยมันก็ขี้ลอยอยู่สิครับ บ่ออนุบาล เฮ้ยว่างั้นมันขึ้นมาไข่แล้วครับมันตกลงไปเห็นบ่ครับ ตัวว่างั้นละ ไปสิพามาเบิ่งว่ามัน มันจะไข่ไข่เป็นยังไงครับเวลามันไข่ครับ นี่มันก็กินครับ ใบผงชูรส ผมก็เพิ่งเอามาวางให้มันกินวาง วางเลี้ยงนี่ครับ ใบมีแต่ใบงามๆครับผม นี่มันจะมากินแบบนี้ครับจับกันเป็นกลุ่ม แต่ผมก็ เอาไว้เป็นจุดเป็นจุดทำหันจุดหนึ่ง อันนี้จุดหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในก็จุดหนึ่งครับ เดี๋ยวย่านเป็นมื่นเศร้าพูดนะครับตอนสายๆพูดละก็จะได้เก็บไข่ครับผม ก็จะได้เก็บไข่ ตอนนี้ก็ ปล่อยให้มันนั่นก่อนครับปล่อยมันถึกแสง ย่านบอนซึมอยู่นี่ครับผมนี่ผมจะได้ได้ ผมจะได้ขุดเบิ่งอยู่ครับว่าบอมันรั่วไอ้หัวตรงตรงใดครับนี่ ดินดินมันซึมตลอดเลยเห็นดินมันเปียก บัว ขุนครับนี่เห็นบ่ครับ ขึ้นมาเกาะอันกินเต็มเลยผมเพิ่งเอาลงใส่ได้ครับใบผงชูรสเนี่ย ครับ ให้มันกินเต็มที่เลยครับ แล้วผมก็โรยไอ้หัวอาหารครับ หัวอาหารเม็ด หัวอาหารปลานิลนั่นแหละ ผมก็โรยมาให้ มันจับกลุ่มกันใช่ครับ จับกลุ่มกันเป็นก้อนเป็นก้อน เบิ่งครับ ให้เบิ่งนั่นนั่นนี่ครับ จับกลุ่มกัน พวกตัวอยู่ข้างล่างก็มีครับ ตัวข้างล่างนี่ก็กินพวกรากของไอ้จอกกุหลาบครับ นี่จอกกุหลาบเงียบ เสียดายมันตัวนั้นขึ้นมาไข่แล้วล่ะ แต่เขาไปกวนมันมันเลยตก มันก็เลยลงไป สั้นได้เห็นตอนมันไข่ ไข่ เวลามันไข่มันจะไหลเรื่อยๆๆไหลเป็นแบบเป็นสายเป็นสายออกมาจากตัวมันเลยครับ ออกมาเกาะ เป็นเป็นตะเบิงนะครับ เวลามันไข่ ไข่สีชมพูวิ่งออกมาจากตัวมันนะดุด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 มาแปะมาแปะ เออว่ะ ผมว่าจะมาพามาเบิ่งมันบ่ได้เห็นซ้ำมื้อนี้น่าจะยังบ่ไข่ขึ้นไข่เด้อตอนดึกๆพุ่นล่ะครับ ให้มันกินอิ่มแล้วตัวหนึ่งอยู่อยู่ข้างในสองตัวปลูกให้มันเป็นอาหารมันครับ พวกไอ้ปลากันจองเขาเนี่ยเดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้บ่อเพาะบ่อเพาะเป็นยังไงเนาะนี่เบิ่งเดี๋ยวผมแกะเบิ่งมันก็เริ่มทยอยทยอยฟักตัวไปเรื่อยๆครับแกะเนี่ยนี่ครับเห็นบ่ครับ แตกจะหมดแล้ว ตัวนี่ตัวสีน้ำตาลไข่สีน้ำตาลไอ้สีขาวนี่น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับนะครับเห็นบ่ครับใกล้เตรียมแล้วพวกนี้ก็ทยอยทยอยฟักไป ฟักแล้วก็ตกลงไปในน้ำเลยครับ นี่เดี๋ยวปิดไว้มันให้มันกิน ยังบ่ให้มันกินอาหารเทื่อก็ได้ครับผม ตัวน้อยมันนะนี่ก็กินอยู่น้ำพวกผักจอกแหละพวกจอกกุหลาบนี่แหละอาหารมันรากพวกรากนี่แหละมือมะเกาะนี่กินไปเรื่อยครับบ่จำเป็นที่จะต้องให้ใบใบใบไม้ก็ได้ครับ อยากทิ่มไว้ก็ได้ครับบ่มีปัญหาหยังมันมีอาหารมันอยู่แล้ว อันนี้บ่อใหญ่บ่อใหญ่มีแต่ลูกออดมีแต่หวกเขียดครับเต็มไปหมด เขียดมันตื่นน้ำเนาะมันผมเอาน้ำใส่นี่ยังเมื่อคืนนี่มันลงกันวางไข่กันเต็มหมดนะครับ ปั้นหน้าฝนครับ มีแต่หวก หวกเขียด เขียดอีโม่ว่าซั่นนะ ไข่แต่ฝั่งนั้นมันก็หลายอยู่ครับตัวมัน ตัวอยู่นี่ที่นี่ครับจับแพ้กันเต็มเลยลูกมัน ประมาณเดือนเดือนจะเดือนครึ่งแล้วล่ะ เดือนสิบมื้อ อันนั้นก็เป็นผักนั่นนะครับผักตำลึงหรือผักตำลินบ้านเขาผักตำลึงครับ มันก็กินกันครับคือเขาถิ่มถิ่มไว้ กิน มันก็เห็นไหมครับมันก็กินจับกินกันเห็นไหมครับนั่นแหละ กิน มันกินบ่เลือกครับ พวกจอกพวกผักตบมันกินหมด หอยเนี่ย เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย ปล่อยให้มันกินมันก็กินตามภาษาไปครับปล่อยมันให้มีให้มีให้มันกินเอาหญ้าบ่มีหญ้าก็ หาพวกแบบนี้แหละผักพื้นบ้านให้มันกินมันก็กินครับ มันบ่เลือกหรอกครับ หอยเชอรี่เลี้ยงง่ายครับผม แต่ว่าตั้งแต่เลี้ยงมาก็บ่ได้เจอปัญหาหยังครับเจอปัญหาแต่ว่าเวลาเปลี่ยนน้ำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็สิ บ่ค่อยกินอาหารกับไข่แค่นั้นแหละครับผม เอาครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้พามาเบิ่งตอนกลางคืนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ